สวัสดีครับพี่น้องกิตติคนคำนวณบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ผมจะแชร์ลิงก์ไปยังเพจ Facebook กิตติคนคำนวณอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมสองช่องทางในการเผยแพร่นะครับ ก็ ฝากรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปย้ำอีกทีหนึ่งนะครับบน Facebook ผมไม่สามารถสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอได้เนาะ ผมก็เลย เคลื่อนย้ายข้อมูลมาทำคลิปบน YouTube นะครับซึ่ง YouTube จริงๆแล้วผมทำรายได้มา มาก่อน Facebook นั่นแหละนะครับแต่ก็โดนปิดกั้นนั่นแหละแต่ก็ยังมีโฆษณาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังสร้างรายได้ได้อยู่แนวทางที่ผมแบ่งปันนะครับเป็นแนวทางฟรีไม่มีกลุ่มนะครับไม่มีกลุ่ม ไลน์ ไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ แบ่งปันฟรีนะครับถ้ามีกลุ่ม ไลน์ที่ชื่อกิติคนคำนวณนะครับ ก็คือผมไม่ได้ทำนะครับผมถ้าผมทำกลุ่ม ไลน์ ผมก็จะแจ้งให้ทราบทางหน้าเพจนะครับ เนาะ ฝากดูคลิปวิดีโอให้กิติสักสามสิบวินาทีเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับสามสิบวินาทีถือเป็นหนึ่งวิวสำหรับ YouTube นะครับผม ก็ถ้ามีโฆษณาก็อย่าข้ามนะครับผม <laughs> นะ เพราะว่าผมนี่ให้เลยแนวทางนะครับตามนี้ข้างบนเป็นนอยนะครับข้างล่างเป็นลาวนะครับ ก็ วิธีการนำเสนอก็เหมือนเดิมนะครับ เลขวินห้าตัวเลขเด่นสองตัว เลขวิ่งหรือรูดนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งตัว สองตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆอย่างละสามตัวอย่างละสามชุดนะครับ ผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Facebook อ่าฮานอยนะครับสำหรับฮานอย นะครับตามนั้น ก็มาย้ำด้วยภาพแล้วกันนะครับส่วนในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางหวยลาวหวยลาวงวดที่แล้วผมให้ สาม สี่ใช่ไหม ไม่ใช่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  นี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันออกแปดสามเก้าหนึ่งนะครับมีเลขแปดตัวเดียวที่ติดเด่นจากงวดที่แล้วนะครับ อ่าแปดสามเก้าหนึ่งเนาะ จริงๆถ้านับจากเลขเก้าไปเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามโคก็แตกสามตัวเนาะแต่ งวดวันอ่าวันพุธที่ผ่านมาเนาะดูนี่สิ <laughs> นี่แนวทางหวยฮานอยวันที่สิบนะครับ ไปตรงกับผลหวยลาววันที่สิบ น่าเสียดายมาก ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ มันยังหลุดแค่งวดเดียวเองนะครับหลุดแค่งวดเดียวเอง แถมเลขเด่นผมก็จับถูกด้วยเนาะเพียงเลขรูดจับผิดเท่านั้นนะครับ ผมจับอะไรนะ แปดกับห้าเนาะแปดกับห้าเด่น จับวิ่งรูดวิ่งรูดเลย เฮ้ยวิ่งรูดแปด เออเลขรูดผมก็เข้าอยู่นี่นานะครับ เลขรูดผมเข้าอยู่ <laughs> อ่าตัวรูดผมเข้าอยู่นะ งวดที่แล้วตัวรูดผมเข้าอยู่กิตติ คือเป็นอย่างนี้เลยครับ ไม่ได้เล่นไงใบอย่างเดียวใบหวยอย่างเดียว แล้วสรุปผลงานแล้วผมก็จบไปเลยผมทำงวดต่องวดนะ <laughs> นะทำวันต่อวัน พอผ่านไปว่าอีกวันผมก็จำแนวทาง เลขผมไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเห็นบ่อยๆใครที่ติดตามผมเป็นประจำก็จะเห็นว่า บางครั้งผม พูดผิดพูดถูกเกี่ยวกับแนวทางของตัวเองในวันที่ผ่านๆมาก็จะประมาณนี้ครับเนาะ <laughs> คือเล่นก็เล่นอยู่แต่ก็ไม่ได้เล่นเป็นประจำไงนะครับงวดไหนที่เล่นก็ก็จะลุ้นหน่อย งวดไหนที่ไม่ได้เล่นนี่ก็จะ จำแนวทางตัวเองไม่ได้ทั้งทั้งที่แนวทางงวดที่แล้วเนี่ยหวยลาวเนาะรูดแปดผมเข้าอยู่นะ <laughs> ผมคิดว่าผมรูดรูดห้าด้วยซ้ำนะงวดที่แล้ว เออกิตติทำไมเป็นคนแบบนี้ อ่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ เด่นแปดกับสองวิ่งรูดแปดครับ ถ้าเป็นเลขชุดสองตัวเนาะก็แนะนำให้รูดดีกว่านะครับ รูดแปดทั้งบนทั้งล่างนะครับก็จะเป็นสิบเก้าอ่าสิบเก้าตัวนะครับ ถ้าบนทั้งล่างก็ สามสิบแปดตัวสามสิบแปดชุดนะครับ อย่างงวดที่แล้วก็แปดสามมาอยู่นะ ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเด่นๆไปครับตัวเน้นๆไปนะแปดสอง แปดเก้า สองเก้านะครับ เก้าแปดสอง หนึ่งแปดสองแล้วศูนย์แปดสองนะครับ ตามนี้ ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับแต่นิดนึงนะครับเลขสองตัวนี่เป็นไปได้กลับต้องกลับนะครับนะแปดสองสองแปด แปดเก้าเก้าแปด สองเก้าเก้าสองนะครับ ก็บนล่างก็สิบ สิบสองชุดนะครับเป็นสิบสองตัวเนาะเลขสามตัวอย่างน้อยๆก็ต้องตรงโต๊ดนะครับ เป็นไปได้อยากให้หกกลับเลย <laughs> นะ กันไว้เลยสามตัวเนี่ยเป็นไปได้จริงๆเนี่ยอยากให้สิบชุดเลยนะ เลขห้าตัววินเป็นเลขชุดสองอ่าสามตัวได้ทั้งหมดยี่อ่าสิบชุดนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม สิบชุดนะครับ สิบชุด ตรงโต๊ดก็เป็นยี่สิบชุด เข้าแค่ตัวโต๊ดนี่ก็กำไรแล้วนะ ในกรณี ที่เลขไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะอย่างงวดที่แล้วก็สามเก้าหนึ่งเนาะ อันนี้อันนี้เลขผมไม่เข้าเนาะในกรณีที่มันเลข สี่หลักเนี่ยไม่ไม่ซ้ำกันสักตัวเลยเห็นไหม จริงๆมันเลขมันไม่ชอบเบิ้ลชอบต่อหามหรอก จะประมาณนี้แหละนะครับตามนี้เลย สำหรับเลขสามตัวเนาะเป็นไปได้เอาไปวินให้ครบสิบชุดเลย นะครับเผื่อๆไว้ ตัวนี้สามตัวนี้หกกลับนะครับอีกเจ็ดชุดที่เหลือเนี่ย ตัวรองนะครับเอาไว้ตรงโต๊ะพอ หรือถ้าเป็นไปได้หกกับทั้งสิบชุดเลยก็เป็นหกสิบตัว ตัวละบาทก็หกสิบบาทเอง <laughs> เป็นไงล่ะ ถ้าตัวละห้าบาทก็สามร้อย ตัวละสิบบาทก็พันสองเออไม่ใช่หกร้อยสิเออตัวละสิบบาทก็หกร้อย นะ สำหรับท่านที่มีทุนนะนะครับตามนี้ถ้าอยากเพิ่มเติมก็เอาเลขเด่นเลขรูดหรือเลขวินไปวินให้ครบ แบบที่ผมเคยนำเสนอก่อนหน้านี้นะ นะครับ เลขเด่นก็ไปวินกับเลขห้าตัว เลขรูดก็รูดทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวินก็วินให้ครบนะครับเป็นเลขชุดสองตัวยี่สิบห้าชุดนะครับบนล่างก็ห้าสิบชุดเลขชุดสามตัวสิบชุดอย่างที่บอกไว้นั่นแหละนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามตามนี้ครับ มันมันสุภูสุคนครับกิตติเลขรูดครับกิตติคนคำนวณครับผมหมานในแม่มือนี่